ฮาร์เบอร์ค่ะเอาละค่ะกลับมาดูดัชนีหุ้นไทยนะคะ ล่าสุดลงไป หกจุดสองสอง จุดค่ะ อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดห้าห้า จุด มูลค่าการซื้อขาย สามพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท และเราจะไปพูดคุยกับคุณประกิตสิริวัฒนเกตุค่ะ กรรมการผู้จัดการบลจ.เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณประกิตค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สถานการณ์ตลาดดูเหมือนว่ามันไม่มีความหวังใดๆรออยู่เลยนะครับ ดูเหมือนว่าไร้ทิศทางไม่มีสัญญาณบวกเลย
เออมีแววว่าเป็นอย่างนั้น แต่ว่าก็ยังมั่นใจอยู่เรื่องหนึ่งที่เราเคยคุยกันนะครับ
ค่ะ
ที่สุนันท์ครับว่า downside ก็ไม่ได้เยอะมากนะฮะ
ค่ะ
downside มันก็ไม่ได้เยอะมันมีเหตุผลก็ตรงที่ล่าสุดเนี่ยมีการรายงานผลประกอบการของเราไตรมาสหนึ่งออกมานะครับ
อืม
อืม ค่ะ
ภาพรวมกำไรเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แย่นะไม่ได้ไม่ได้เลวร้ายออกมาแล้วประมาณ
ค่ะ
สองแสนเก้า
ค่ะ
สองแสนเก้า เนี่ยถือว่าเป็นไตรมาสหนึ่งที่ดีที่สุดเท่าที่เคยรายงานมา
อืม
สูงสุดเนี่ยมันเมื่อปี
อืม
สองพันยี่สิบสอง นะครับ สองแสนแปด
ค่ะ
กว่านะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นกำไร
ค่ะ
อืม
รายไตรมาสที่ดีที่สุดนะฮะกำไรรายไตรมาสที่ดีที่สุดน่าจะต้องไตรมาสสองปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้กลับมาว่าสองแสนเก้า
ครับ
เนี่ยพอมันออกมาเนี่ยมันก็ต่อให้ทิศทางกำไรในสาม quarter ที่เหลือมันแย่ลงแล้วก็แย่แบบปีที่แล้วเนี่ยเราก็น่าจะเห็น
อืม
อี พี เอส ปีนี้เติบโตได้
ค่ะ
เห็นไหมครับก็น่าจะได้เห็นอัตรา
อืมค่ะ
อืม
การเติบโตได้อย่างน้อยๆเนี่ยสักสอง สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์เป็นไปได้เริ่มเห็นละเริ่มเห็นทรงนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ตัวนี้แหละจะเป็นตัวช่วยยั้งทำให้หุ้นไทยเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องโดนขย่มหนักแบบเมื่อตอนไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาเพราะตอนนั้นเนี่ยเรารู้แล้วว่าเฮ้ย earning มันอาจจะแย่ต่อเนื่องจากไตรมาสสี่เพราะช่วงนั้นมันลงตามงบไตรมาสสี่
อืม
ใช่ตอนนี้งบไตรมาสหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มันเห็นชัดแล้วมันน่าจะพอเห็นทรง earning ทั้งปี
อืมค่ะ
นะครับ
นั่นก็หมายความว่าประมาณการ
อืม
อี พี เอส เนี่ยนะคะ ที่ตอนนี้ Bloomberg Consensus คาดไว้เนี่ย เก้าสิบเอ็ดบาทสามสิบห้า เนี่ย มีโอกาสปรับขึ้นได้ไหมคะ คุณประกิต
อ๋อ consensus มันเขาคือเขาปรับสูงไปคือต้องเข้าใจก่อนว่าวิธีการคาดการตัวเลข
ค่ะ ค่ะ
อี พี เอส เนี่ยแต่ละสำนักอะไม่เหมือนกัน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับวิธีการนะใช้คำว่าวิธีการนะครับเพราะว่าแต่ละสำนักไม่ได้
ค่ะ
cover หุ้นครบทุกตัวในตลาด
อืม ค่ะ
นั้นมันก็จะมีวิธีการเล่นกับตัวเลขดัดแปลงตัวเลขออกมา
ค่ะ
ตัวเลขอย่างเช่นตัวเลขแปดสิบกับตัวเลขเก้าสิบเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าคนนึงเนี่ยให้ อี พี เอส สูงกว่าอีกคนนึงไม่ใช่นะครับแต่มันเป็นตัวเลขที่ได้จาก
ค่ะ
methodology ที่ต่างกัน
อา
อ่ะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราจะวัดว่า การคาดการณ์เนี่ยกับเรื่อง อี พีเอส
อืม
เนี่ย
ค่ะ
ถ้าจะวัดว่าแต่ละสำนักมองดีหรือไม่ดีต้องไปมองกันที่อัตราการเติบโต หมายความว่าไอ้
อืม
methodology ของเขาเนี่ยคาดการณ์ปีนี้เทียบกับปีที่แล้วเป็นยังไงอ่าถ้าเกิดเขาคาดการณ์
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วสมมุติว่ามีสมมติว่าใน A เนี่ยอ่าโบก A เนี่ยคาดการณ์ ห้าเปอร์เซ็นต์ โบก B คาดการณ์ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราต้องคิดเฮ้ยทำไมอันนึงมองเติบโตดีอีกอันนึงมองเติบโตเฉยๆ
อืม ค่ะ
เห็นไหมฮะเราเลยต้องมองดูกันที่การเติบโตเราจะไม่ได้มองกันที่ตัว
อืม
อี พี เอส
ค่ะ
อ่ะทีนี้กลับมากลับมาที่บูมเบิร์กเขามองปัจจุบันเนี่ยเก้าสิบเนี่ยผมยังคิดว่า
ค่ะ ค่ะ
เออเป็นไปได้ที่อาจจะต้องมีการหย่อนลงมาอีกเล็กน้อยอ่าแต่อาจจะไม่ได้หย่อนเยอะละนะครับนะเพราะว่า
อืม อืมค่ะ ค่ะ
earning ไตรมาสหนึ่งเนี่ยมันรายงานออกมาแล้วมันโอเคก็อาจจะหย่อนหย่อนอีกนิดนึงนะครับแต่ถ้าดีไปกว่านั้นเขามีการปรับคาดการณ์ขึ้นอันนี้คือลางดี
ค่ะ อืม อา
แล้วทำไมถึงต้องมีหย่อน
ค่ะ
สาเหตุทำไมต้องมีหย่อนนะฮะก็เพราะว่าต้นปีเนี่ยเขาไปมอง อี พี เอส growth เมื่อเทียบกับปีที่แล้วว่าเยอะไป นะครับผมจะไม่มองกันว่า
อืมค่ะ
อี พี เอส เป็นเท่าไหร่นะแต่มองกันที่
ค่ะ
growth เขามอง growth ตอนต้นปีประมาณ
อา
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยมั้ง
อืม
มันก็ต้องมันก็ต้องลงมาในระดับที่เหมาะสมเพราะว่าอย่างผมมองการเติบโตไว้แค่
อืม
สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ใช่ไหมครับบริษัทอื่นๆต้องปรับลดการเติบโตอาจจะเหลือ หกเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ว่าไปนะครับ
อืม อืมค่ะ
แต่ก่อนแต่แต่แต่ในส่วนของผมเนี่ยเผอิญก่อนนี้ผมมองว่าไม่โตเลยไง
ค่ะ
เอาเลวร้ายไปเลยเอาไม่โตแต่ตอนนี้พอเห็นงบไตรมาสหนึ่งเฮ้ยมันอาจจะมีโตนิดนึงนะประมาณสี่เปอร์เซ็นต์
อืม อืม ค่ะ
อะไรเงี้ยนะครับ
อา ค่ะ
ครับ <clears throat> งั้นถ้าเรามี back หมายความว่ามีพื้นฐานรองรับขนาดนี้โอกาสที่จะถอยลงไปลึกๆแบบหนึ่งพันหนึ่งร้อยจุดเนี่ยจะมีจะมีสิทธิ์ไหม
คือเรามีเรื่อง earning รองรับใช่ไหมครับพี่สุแดนแต่ข่าวข่าวร้ายก็คือ
ครับ
แบงก์ชาติอาจจะไม่ลดดอกเบี้ยให้อีกนะ
อืม
ครั้งหน้าเขาไม่ลดหรอกนะครับครั้งหน้าเขาน่าจะเริ่มคงเพื่อเก็บกระสุนรอดูสถานการณ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แปลว่าดอกเบี้ยเราจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ภายใต้ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ บวกกับ อี พี เอส สักประมาณ เจ็ดสิบห้า เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เจ็ดสิบห้า บาทต่อหุ้นเนี่ยอันนี้ของผมนะ methodology ของผมมันคำนวณออกมาได้
ค่ะ
เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า กับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เนี่ย มันจะได้แนวรับนะฮะแนวที่น่ารับคือรอหุ้นลงมาประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ครับที่สุนันท์คือถ้าลงมาตรงนี้ในแง่ของ valuation แล้วมันมันดูน่าสนใจมันดูแล้วมันโอเคมันถูกมันถูกดี
ค่ะ
นะครับมันก็เลยน่าเอาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ แต่อย่างที่บอกนะพอแบงก์ชาติไม่ลดดอกเบี้ย แม้ว่าแนวรับเรารู้แหละว่าน่าเอาที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ แต่แนวต้านซึ่งอาจจะเป็นกรอบเป้าหมายในปีนี้เนี่ยมันจะถูกจำกัดไว้ที่เดิมคือ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ หนึ่ง
อืม
พันสองร้อยสี่สิบสี่ จะดีขึ้นก็ต่อเมื่อแบงก์ชาติอาจจะต้องลดดอกเบี้ยให้เราจาก
อืม
หนึ่งจุดเจ็ดห้า เป็น หนึ่งจุดห้า อ่าถ้าลงมาเป็น หนึ่งจุดห้า มันก็จะเป็น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด มันก็เป็นไปได้นะครับ
ค่ะ
แต่เนี้ยมันเลยเป็นเหตุผลไงว่าทำไมทุกวันนี้มันไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ สักที ก็พื้นฐานมันไม่ได้จริงๆฮะ
อืม อืม
เนี่ยกดเครื่องคิดเลขแล้วมันก็ได้อยู่แค่เนี้ยกรอบนะ
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ นะครับ
อืม
ครับอืม อืม ครับ ก็เป็น เป็นว่า อ่า เพดานล่างเนี่ยมันก็จะกลับไปแบบจุดต่ำสุดเดิมเนี่ย น่าจะผ่านพ้นไปแล้วนะปีนี้ ใช่ไหมฮะ
เป็นไปได้ถ้าไม่มีอะไรวินาศสันตโลอีกไม่มีเรื่องให้ช็อกจริงๆอีกอะไรเงี้ยครับ
ไม่ต้องกังวลว่า
ค่ะ
ก็เป็นไปได้ครับก็นับจากนี้อาจจะเป็นการเคลื่อนไหวแบบเอ่อซึมๆตามสถานการณ์อะไรเงี้ยครับแต่
ครับ ครับ ครับ
แต่มันก็พูดยากครับเพราะว่าภายใต้โลกที่ถูกขับเคลื่อนด้วยวาทศิลป์ของทรัมป์แล้วก็
อืม
ทีมงานเขาเนี่ย
ค่ะ
มันมีแต่ความไม่แน่นอนนะครับพอมีความไม่แน่นอนเรื่องช็อกๆอะไรที่มันกระแทกจะทำให้ตลาดเอ่อตื่นเต้นเนี่ยมันอาจจะมาเรื่อยๆเราอาจจะมีโอกาสเหวี่ยงหลุดลงมานะฮะ
อืม
ค่ะ
ต่ำกว่าพันร้อยอีกก็ได้นะครับก็
อืม
ก็สามารถเกิดขึ้นได้ครับแต่อย่างไรก็ตามผมว่าถ
ค่ะ
ครับ
้าจะหาข่าวดีนะครับผมว่าผมเริ่มเห็นความมีทรงของรัฐบาลนะฮะ
ค่ะ
เอ่อล่าสุดเนี่ยเหมือนรัฐมนตรีพิชัยนะครับกระทรวงการคลังเนี่ย
ค่ะ
ก็อยากจะ เอ่อเรียกว่าบริหารจัดการงบประมาณเนี่ยนะฮะให้มีสถานการณ์คลังที่ดีขึ้นนะครับ
อืม
จะเห็นได้ว่าเขาเวฟเรื่องของแจกเงินหมื่นให้วัยรุ่น
ครับ
ค่ะ
อย่างที่สองเขาอาจจะเริ่มทบทวนเรื่องของโปรเจกต์เอ่อรถไฟฟ้ายี่สิบบาท
อืม อืม ๆ
เพราะมันไม่ง่าย
ครับ
ค่ะ
ครับมันงบประมาณมันจะมโหฬารมหาศาลมาก
อืม
อืม
นะฮะก็
ครับ
เขาก็จะมีเรื่องทบทวนพวกโครงการนะฮะนโยบายการคลังที่เป็นนโยบายประชานิยมนะฮะเพื่อเก็บเงินเก็บทองนะฮะ รักษาสถานะการคลังให้ดีขึ้นผมว่าอันนี้โอเคนะมัน
ครับ
ค่ะ
ดูมีทรงมากขึ้นนะครับ
ครับ
อืม ค่ะ
อืม
อืม
ดูเหมือนว่า จะเรื่องคาสิโนด้วยไหม? <laughs>
คาสิโนไม่แน่ใจนะฮะผมว่ามัน
ครับ
มันเลื่อนยากนะพี่สุนันท์มันเป็นเหมือนมันเหมือนมีผลประโยชน์แอบแฝงนะครับเลื่อนไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้ตังค์
อืม
อ้าวเป็นงั้นใครไม่ได้ตังค์อะใคร
มันให้ความรู้สึกนั้นว่ามันเป็นเรื่องผลประโยชน์ มันเป็นประโยชน์แอบแฝงนะครับมันไม่ได้ประโยชน์มันไม่ได้เป็นประโยชน์ของชาติเป็นหลัก
ใครไม่ได้ตังค์
อืม ค่ะ
อืม
มันเป็นประโยชน์ของตนเป็นหลัก
ครับ อา
อืม
นะครับ
ถ้าพูดอย่างงี้ พูดถึงกลุ่มที่ใครไม่ได้ตังค์เนี่ย ก็คนไม่ได้ตังค์ ก็คือไม่ใช่ประชาชนแน่ ๆ ที่จะไม่ได้ตังค์ ครับ เรื่องคาสิโน ก็เอาละ อ่า คราวนี้ดู ดู กูรูหุ้น กูรูเศรษฐกิจจะมองเหมือนกันนะว่า ในครึ่งปีหลังเนี่ย สถานการณ์จะเลวร้ายลงไปอีก เพราะผลกระทบมันเกิดขึ้น โดยเฉพาะการส่งออก เรื่องการท่องเที่ยวก็เป็นที่ยอมรับแล้วว่า ปีนี้เราไปไม่ถึงดวงดาว งั้นสถานการณ์การลงทุนครึ่งปีหลัง มันจะดีขึ้นไหมครับ หรือจะแย่ไม่แตกต่างจากไตรมาสแรก เอ๊ย จากครึ่งปีแรก
เอ่อกรอบเราจะ หนึ่งอย่างแรกกรอบน่าจะถูกขัง
ค่ะ
นะครับแล้วก็คงไม่ได้ไหลอย่างที่ได้คุยกันตอนต้นรายการนะครับคง
ครับ
อืม
ไม่ได้ไหลพรวดๆแบบเมื่อตอนต้นปีเพราะว่าต้นต้นปีมันไหลมาหมดแล้ว
ค่ะ
นะครับก็อาจจะเป็นเน้นออกข้างมากกว่าครับพี่สุนันท์
อืม
อืม ค่ะ
ขึ้นไม่ได้
ครับ
ค่ะ
ลงก็
อืม
ไม่เยอะเท่าไหร่ละนะครับ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าจะเป็นในลักษณะแบบนั้นคือออกข้างแปลว่าสภาพสภาพเราอาจจะไม่ได้เลวร้ายเท่าตอนไตรมาสหนึ่งแต่ตัวเลขเศรษฐกิจอะไรต่างๆคงเลวร้ายนะฮะก็คงแย่ตัวเลขต่างๆคงแย่แต่ผมเชื่อว่ามันมันตอบรับไปในตลาดเยอะแล้วอะนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ กลับมาดูปัจจัยต่างประเทศนิดนึงนะคะ
อืม
คุณประกิตความกังวลเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ หลังจาก Moody's Rating เนี่ยเขาปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือระยะยาวลงนะคะ ตรงนี้ค่ะมันจะทำให้เกิดความกังวลในความเสี่ยงของเศรษฐกิจสหรัฐมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ ก็เบื้องต้นเลยนะฮะเอ่อ
ค่ะ
Moody's เนี่ยเขาปรับลดเนี่ยไม่ได้ดูน่าตกใจมากนักเพราะว่า
ค่ะ
Fitch Rating อ่ะเคยปรับไปแล้วเมื่อ
อืม
ปีสองปีที่ผ่านมา
ค่ะ
ปรับแล้วปรับลงค้างเลยไม่ปรับขึ้นให้ด้วย
ค่ะ
นะครับอันนั้น Moody's ก็เป็นเหมือนอย่างที่สกอตต์เบสเซนต์รัฐมนตรีคลังสหรัฐบอกครับว่าการปรับลดอันดับเครดิตรอบนี้มันเป็นเพียงแค่ lagging indicator
อืม
อ่าอันนี้อย่างแรกก่อนนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามการปรับลดอันดับเครดิตไม่ดีแน่ๆนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
Moody's เป็นหนึ่งในสองนะครับบริษัทจัดอันดับเครดิตที่ใหญ่สุดของโลก Fitch Rating อ่ะเป็นหนึ่งในสามแต่ Fitch อ่ะใหญ่สู้ Moody's กับ เอส แอนด์ พี ไม่ได้
ค่ะ
คราวนี้เป็นขาใหญ่มาปรับเองนะครับเราก็ไม่รู้ว่า
อืม
เอส แอนด์ พี จะมาปรับตาม Moody's ไหมถ้า เอส แอนด์ พี ปรับตาม Moody's ก็มันเลยทีนี้นะครับสามเจ้าเห็นพ้องต้องกันนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วเราถ้าเราย้อนกลับไปดูในอดีตสมัยปี สองพันสิบเอ็ด เนี่ย เอส แอนด์ พี เคยปรับอันดับเครดิตอเมริกามาแล้วหุ้นอเมริกาลงเยอะอันนั้นอันนั้นเพราะว่านั้นเป็นการปรับลดลงครั้งแรกเป็นประวัติการณ์
ค่ะ
นะมันก็เลยตกใจกัน
อืม
อืม
หุ้นก็เลยลงเยอะ
ค่ะ
ส่วน Fitch Rating ที่ปีสองปีที่แล้วปรับลดอันดับเครดิตก็ทำให้หุ้นอเมริกาลงเหมือนกันนะครับแต่ว่าหุ้นอเมริกาก็ลงแป๊บเดียวแล้วก็ฟื้นตัวเร็ว
อืม
ครั้งนี้เป็นเป็น Moody's เนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าก็น่าจะทำให้หุ้นอเมริกาลงเช่นเดียวกันเพราะว่าหุ้นอเมริกาเนี่ยมันขึ้นมาแล้วเนี่ยสิบเก้าวันเนี่ยนะฮะขึ้นเกือบทุกวัน
ค่ะ
บวกมาแล้ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
นะครับหุ้นหลายตัวอย่างเช่น Tesla บวกขึ้นมานะครับในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะโดยที่ห้าวันที่ผ่านมาบวกมันร่วมเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกับ Nvidia ก็ทำนองนี้คือห้าวันที่ผ่านมามันขึ้นมาเยอะ
ค่ะ
วันนี้มันก็อาจจะมีเหตุทำให้ต้องถูกคิวนะถูกเทขายทำกำไรมันมีเหตุให้ให้ต้องขายแล้วไง
ครับ
อืมค่ะ
นะครับแล้วผมคิดว่าอาจจะเป็นจุดเริ่มทำให้หุ้นอเมริกาต้องมี drop ๆลงมาในช่วงสัปดาห์นี้น่าจะเป็นสัปดาห์ที่ย่ำแย่ของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย
อืม
นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
อืมครับ อ่ะของของเราก็เป็นนั้นว่า อย่ามองโลกในแง่ร้ายอย่ามองโลกในแง่ดีมากนักมองความเป็นจริงก็คือมันคงจะอยู่แถวๆนี้แหละอีกสักระยะหนึ่ง
อ่าใช่ฮะที่สุด
แกว่งตัวขึ้นลงในกรอบแคบ
ก็เป็นอย่างเงี้ยไปเลยแต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ผมว่าบางครั้งมันเล่นง่ายนะฮะคือ
อืม
ค่ะ
ถ้าเลือกหุ้นถูกตัวมันก็จะได้ตังค์
ค่ะ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยคือช่วงนี้ก็เราอาจจะ
อา
ยกเงินวางเงินในหุ้นที่มันแบบโอเคโอเคจริงๆอ่ะผมว่ามันพอมันพอไปวัดไปวาได้นะครับ
ค่ะ เช่น เช่นกลุ่มไหนตัว
ครับ
อ๋ออย่าไปวัดเลยฮะไปวัดไม่ได้ช่วงนี้
ไหนดีคะ <chuckles> อ๋อ ใช่วัดก็มีปัญหาอยู่ค่ะ
ผมเงินหาย นะครับ ครับ
ค่ะ อ่า นั่นเป็นคำแนะนำสำหรับนักลงทุนช่วงนี้ค่ะ
อืม
คุณประกิตค่ะ
ก็ถ้าเป็นหุ้นไทยผมชอบกราฟ แล้วก็บางจากแล้วก็เคแบงค์
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ผมว่าสามตัวนี้มันน่าจะเป็นที่พึ่งพาได้นะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็
อืม
ภาพรวมของต่างประเทศเนี่ย
อืม
มองว่าตลาดหุ้นอเมริกาอาจจะมีโอกาสอีกรอบนึงนะเพียงแต่ว่าเราต้องรอเขาย่อก่อนนะครับ
ค่ะ อืม
ในระหว่างรอย่อเราก็อาจจะวางแผน ดี ซี เอ Berkshire Hathaway ก็ได้นะครับ
ค่ะ
ส่วนหุ้นอื่นๆ ดี อาร์ อื่นๆที่เราน่าสนใจอย่างเช่นพวก ดี อาร์ ฮ่องกงผมก็ยังคงชื่นชอบบาบาเซนเซนไป่ตู้อยู่นะครับ
ค่ะ
แต่ถ้ามันย่อลงมาจริงก็เป็นโอกาสเก็บนะครับและที่สำคัญถ้าถ้าเอาเรื่อง
อืมค่ะ
Moody's เป็นที่ตั้งนะฮะ
ค่ะ
ทองก็น่าจะมีพื้นที่ในการดีดในช่วงระยะสั้นนี้ก็ได้วันนี้บิตคอยน์ก็ดูเหมือนอยากจะวิ่งแล้ว
อืม
นะครับดังนั้นทองทั้งบิตคอยน์ก็ดูน่าเล่นภายใต้สถานการณ์นี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อา
ครับ
ค่ะ เอาละค่ะ
เอาละ วันนี้ขอบคุณมากครับคุณประกิตครับ
ครับขอบพระคุณพี่สุนัขขอบคุณน่าดีมากครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดี
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เอาละค่ะกลับมาดู
อ่ะเรามาดูหุ้นตัวนะ
ค่ะ
อ่ายังยังหัวดื้ออยู่หัวแข็งอยู่
ค่ะ
นะเป็นหุ้นที่ตลาดทรัพย์จับตาอยู่แต่ยังไม่มีมาตรการใดๆดำเนินการนะครับ ดีวี
ค่ะ
แปด ครับวันนี้กระโจนขึ้นไปยี่สิบแปดตังค์
อืม
แปดเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ
ค่ะ
สามบาท สี่สิบแปด อืมยังไม่ย่อท้อนะฮะแม้ว่า
อืม
จะปฏิเสธข่าว
ไม่มีพัฒนาการแล้ว
ที่จะมีผลต่อราคาหุ้น
อาค่ะ
อืม
โอ้ ก็ยังขึ้นมาอีกยี่สิบแปดตังค์
อ่ะใครจะตามหาไประวังระวังละกัน
ค่ะ อ่ะ กลับมาดูนิดนึงนะคะ
ครับ
ตัวเลขโดยภาพรวมล่าสุดก็ลงไปนะคะ สี่จุดเจ็ดหก จุดค่ะ อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง จุด มูลค่าการซื้อขาย หกพันหกร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท ห้า อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงที่สุดนะคะ อันดับที่หนึ่ง ปตท.ค่ะ ลงไป ยี่สิบห้า สตางค์ที่ สามสิบเอ็ด บาท อันดับที่สอง เคแบงก์ ลงไป หนึ่ง บาทที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง บาท ห้าสิบ อันดับที่สาม บี เอช ค่ะ บวกขึ้นมา ห้า บาทที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท อันดับที่สี่ ซี พี ออล ค่ะ ลงไป ห้าสิบ สตางค์ที่ ห้าสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ และอันดับที่ห้า เอ โอ ที ลงไป ยี่สิบห้า สตางค์ที่ สามสิบสี่ บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เอาละฮะ วันนี้ก็
ก็
ยังลงทุนอย่างระมัดระวังกันต่อไป
ค่ะ
ไม่ต้องรีบร้อนช้อนซื้อนะครับหุ้นยังไม่ไปไหนนะครับ
ค่ะ รอปัจจัยใหม่ๆแล้วกันนะคะ
อ่ะวันนี้พบกันใหม่
สวัสดีค่ะหมดเวลาแล้วนะคะ
ครับ
เราทั้งสองคนรวมถึงทีมงานลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ